ครับจะลอง 1505 ให้ครับคูโบต้าโอ้โห สวยๆครับแล้วก็ผ่านน้ำให้ที่ตัวนะครับทางร้านเราก็จะผ่านน้ำติดเครื่อง test เครื่องผ่านน้ำให้ สบายใจได้อย่างนี้นี่น้ำมันเชื้อเพลิงเอาไว้บนอย่างเดียวปล่อยไหลลงถ้าปั๊มเปิมดีจะต้องเร่งได้ปกติอ่ะฟังเสียง โอ้ มันขึ้นดี ยอด ดูมันเครื่องอ่ะ โอ้ไงขาวแวบเลย มันเครื่องขึ้นดี โอ้ โห เต็มมือเลยอ่ะ นี่ โอ้ลงแรงไม่มีเลย โอเค ไป ครับ กลับแล้วครับ นู่นน่ะดูกำลังอัดไปใช้ยาวๆไปครับคุณลูกค้า